ยพอครับ บ่ไหวมันก็สิได้ไหวนั่นล่ะพอมันได้เข้ามาเฮ็ดแล้วเด้สิเฮ็ดจังได๋สินะอืม
นี่แหละลูกหลาน การของการเป็นคนของประชาชนก็ลำบากจังสีละเพราะว่าเจ้าน่ะสิบ่ไหวแล้วตอนนี้ อดเอา
เออจังว่านี่แล้วพ่อกับแม่นี่ห้ามจังได้จังใดกับบ่ฟังย้อนว่าอยากเป็นหลายนายกหั่นฮู้บ่ว่าพ่อกับแม่นี่เบิดให้เบิดหน้าไปเท่าใดถึงแล้วลูกหลาน
โอ้ยพอครับตั้งแต่ผมได้เข้ามาทำหน้าที่นั้นผมก็มีความสุขดีพ่อกับแม่บ่ต้องเป็นห่วงนะครับ
อืมพ่อได้ยินจังซี่พ่อก็สำบายใจลูกหลานแต่ว่าฟังพ่อที่บอกสู่ฟังจักหน่อยนะลูกหลานเด้อ
พอ
ลูกพ่อเอ้ยวงตระกูลของเฮาคนนับถือเลือยองหอละข้างหออ่อนพ่อสั่งไว้ไทยบ้านสร้าง บูรณาวัดว่าสร้างศาลากูแก้ว เห็นแล้วก็ชื่นใจเด้อ โอ้ยส่วนว่านั่งลูกไทย อย่าผิดปองของศีลซอยทำมาหากินอยู่สบายไพศาล บัดหายามเล่นคอยเบียหัวตื่น ให้แลลำให้จำคำปูเบา โตเจ้า อย่าเลือนฟอง นี่น้อง
จ้าปู นางเข้าใจเบิดซุอย่างนั่นล่ะอ้ายก็คือกันเด้อ
เป็นหยังอีกแล้วละช่อน
คันเจ้าบ่อยากให้อีพ่อกับอีแม่เป็นห่วงข่อยก็อดห่วงบ่ได้คือเก่านั่นล่ะแนวมีผัวเป็นฮอดนายกมื้อนี้แฮงมื้อบุญมื้องานผู้สาวทั้งกรุงเทพกรุงไทยแฮงสิมาหลาย
นั่นแหละเนาะ
ข่อยก็หวงเป็นธรรมดาตัวเนาะสิงหา
ครับเอ้ยโอ้ยอรชอนเจ้าก็เสียออกหน้าออกตาไหลไทยบ้านไทยเมืองคนโหดแล้วเป็นคุณนายนายกขนาดจุดซื่อๆได้เป็นเนี่ยคนแห่งเมืองอยู่นี่แหม่โอ้ยเนาะ
เอาแต่ออกหน้าออกตาปานนี้เจ้ายังบ่สนใจข่อยอยู่อันงานหลวงน่ะบ่ขาดงานลากก็เฮ็ดเนี่ยเป็นหยัง
เศร้าเศร้าเศร้าอยากอายไทยบ้านไทยเมืองเพิ่น
อรชร เป็นเมียนายกนี่ต้องทำใจได้อรชร
เมียนอยู่ดอกเมีย
ลูกแม่เอ้ยประชาชนพเลือกเขามาแล้วต้องทำใจให้มัน ทุ่ม ลูกแม่ยังน้อยลุงอาสามารับใส่ให้คนได้ดอกพึ่งพา พวกพ่อลุงแม่ป้าก็ยองว่าพลาดี แต่วิธีนายกแม่นไผสิมาหู แต่งตุลูดูโก แต่ภาษีสังคมเงินนั้นบ่ได้ปง เบิดหน้าไปหลายทงลงสมัครเลือกตั้ง ก็ยังได้แม่นว่าบุญ
เอ้ยลูกแม่เอ้ย
นั่นฟังแม่บอกผู้เป็นเมียก็อย่าเว่าจู้จี้ทำหน้าที่ให้สมบูรณ์ ต้องเกื้อกูลสามีสิ่งบ่ดีบ่ควรบอกเข้าใจบ่ละชอนเจ้านี่
เข้าใจแล้วล่ะใจเย็นๆสักก่อนอายต่อไปนี้ข่อยสิฟังความเจ้านักเบาข่อยสิซอยอย่าคิดเล็กคิดน้อยอย่างอนข่อยหาลวงเกินได้อายเด้อ
เอาตามนั้นอรชอนผู้ซื่อๆเข้าใจบ่ต้องไป
แม่
งานใด
อันมื้อนี้ลูกมีเรื่องสิปรึกษาได้แม่
นี่เรื่องหยัง
อีหยังบาดนี้ลูกหลาน
เอ้า มื้อนี้ขบวน มื้อบุญบั้งไฟใหญ่ ทีมลูกสาวผู้ใหญ่ส่งขบวนฟ้อนเขาประกวดได้แม่เงินรางวัลหนึ่งล้านบาทผู้น่ะอย่าให้เสียหน้าเสียตา
ล้านหนึ่งคนนั้น
บ่ต้องห่วงดอกพ่อกับแม่น่ะเป็นคณะกรรมการ สิงหาบัวรวยเอ้ย
ครับแม่
อยู่ซอยอายเด้อลูกหลานเด้อ
ครับแม่พ่อกับแม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เดี๋ยวผมกับเออบัวรวยสีซอยการซอยงานอายอย่างเต็มที่เลยครับพ่อ
ไปกัน
ดีแล้วลูกหลานจะคอยนำคนพ่อกับแม่มาเด้อ
ครับพ่อ
อย่าหนาบูดเด้อ
ไปไปเถ่าไป
ยิ้มไว้
อายได้รวยเด้อ
จ้า
อย่าผมสินำไปเด้อพอเด้อ อย่าผมนำไปเด้อแม่
เฝ้ามาเด้อ
อาจจะสี่ซะอาย
อันไหนสิงหา
เดี๋ยวผมกับเออบัวรวยสิไปเบิ่งขบวนทางพุ่น
ไปทางพุ่นบ่
เออ
จังสันไอสิเบิ่งทางนี่ถ่าเด้อ
ไปครับอาย
เออไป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 
ขอน้ำเมื่ออายเด้อ
เป็นการเป็นงานเด้อโบรวยเด้อ
จ้า บ่ต้องห่วงดอก
โอ้ยฝนก็จะแม่นตกแห้งตายแล้วบัดนี้ ตื่นมาเจือนเบิดเป็นบวกเบิดอรรถโอ้ยตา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 ยมันสิคือว่าแหละบุญบั้งไฟปีนี้โอ้ยเนาะ โอ้ยตกแห้งบ่เศร้าเลยบัดนี้
แหงตกแหงลง เอาผู้ใดเรามายืนบอกอยู่นี่เป็นอย่างคือว่าเขาห่ม
การเบิ่งงานอีก
เอ้า
ไงดิ
ท่านนายกตัวนี้ไหม สวัสดีครับท่านนายก เป็นจังไดเนาะครับฝนแหงตกแหงลงอยู่อ้ายคือบ่เขาห่มครับ มันสิบ่สำบายเด้
ปาดอ้ายเลยว่ามันผู้ใด บัดใดแท้มันพิธาลูกแม่บุญเพ่งตัวนี้แม่แม่นบ่
แม่นแล้วครับอ้าย
ปาดก็ผู้ดีแล้วบ่ได้พ้อกันโดน
ผมเป็นประธานผาปานับว่าเป็นภาระเนาะอ้ายเฮาได้พอกัน ต่างคนต่างเติบใหญ่ก็ได้ไปต่อสู้ตามเส้นทางชีวิตของเจ้าของเนาะอ้ายเนาะ
แม่นละพิธา ดีใจหลายอ้ายพ่อน้อง ลูกของละอ่องสีปานสตีน้อสาวจังเป็นขาวนอน้อง อ้ายท่านว่าทรงสายตาแนมจ้องมองเธอสิเพ้อปวง โอ้นอดวงดอกซ้อนมาลำฟ้อนปันละน้อง
คนอีหยังมาปากหวาน
โอ้ยว่าป่านเคยซิมนอ
แม่นอ้ายลืมสั้นบอ
เรื่องหยังอีกเนอบัดนี้เนาะ
ฝนตกบ่ทันเศร้า เฮามาไปหลบฝนอีกบ่ดนก็คงเอือน
เฮ้ยฝนก็จะเป็นน่านเศร้า
อีกอันหนึ่งน้องสินำหาเพื่อนเทิงไทยเฮือนน้องกับแม่ หลงกันแต่เศร้าเศร้า ฝนเศร้าแล้วจังพบกัน เด้อพี่เด้อ
อาดพิธา พวกนี้ก็ไม่ได้พ่อกันโดนแล้วน้องพิธาเนาะเจ้าคือส่งขาวส่งผู้ดีเฮ็ดจู พูดอยู่แต่พิธา ไอ้ผู้ดีครับ
ไอ้ายก็ยังย่องตั้งแต่พิท่าหลายจักว่าขาวอยู่ใส่ดอก
ขาว
ย่องตั้งแต่พิท่าหลายพิท่าก็อยากอายเป็นอยู่เด้อา
โอ้ยสิมาอายอย่างนอกคนหูจักกันเนาะ
อยากอายแล้ว
พิธา คิดพ่อสมัยตะกี้เขาไปเรียนน้ำกันเนาะพิธาเนาะ ไอ้ปั่นจักรยานเลยพิธาขี่แต่แหม
จือได้แล้วเนาะอายสมัยตะกี้เล่นน้ำกันมวนก็ยังเด็
นั่นแหละเอ้ย
โอ้ยจะเป็นมวน
ตัว
ท่านว่าเราเห็นอย่างเราก็บ่นำมาจากเถื่อ
เนาะพิธาทุกมือเนี่ยมันเปลี่ยนไปหมดเลยเนี่ยพิธา
แม่นอายแต่ว่าเดี๋ยวนี้เป็นจังไดอายสำบายดีบ่
เรื่องอยู่เลย ไอ้สบายดีพิธาเป็นยังไงเนี่ย
สำบายดี
ไอ้ท่านว่า
โอ้ยหามึงเอ้ยกูตกใจเพราะเราบอกสิงหา
เอา
มันยังเดี๋ยวนี้
เจะพูดว่าน้ำมันข่อยไปแล้วยืนบอกน้ำไผ่อยู่นี่
คุยกับน้องไส้อยู่บ่ได้พ่อกันดนซะเด้อนี่ชื่อมันได้พ่อบักพิธาลูกแม่บุญเพ่งนั่นแหม่
ไอ้หนองไส้ทางไหน เฮ้อ
สวัสดีครับอ้าย
จำได้พ่อ
หน้า
สวัสดีครับอ้าย
ได้อีหลีน่ะ
เออบอก
โอ้ได้นี่
เดี๋ยวเบิ่งหน้า
สวัสดีครับเอื้อย
ปาด
ที่จือได้เนาะมันนี่ไปอยู่กรุงเทพกรุงไทยโดนนี่
เอา จื้อผมมาได้ตี
เยอะ
ตะกี้ยังพาผมไปตีมวยอยู่เด้
โอ้ยจะว่าเถอะ อ่า ไทยได้แล้วมันนี่
ผมแมนบอกผมผมจำผิดผมจำผิด
โอ้ เออ เออว่าอันให้เอี้ยถามตัวเนี่ย
ถามยังครับ
เออ
ตัวแม่นผู้ชายอยู่บ่
นี่
ผมก็เป็นผู้ชายตัวเพิ่งยังไหนผมก็คือผู้ชาย
นี่
หน้าขาวจังสัน
บ้องหน้ามันหวานน่ะนะใจกับโอ้ยจังที่จังใดเนาะ
สู้
แต่เจ้า
เอา
แม่นบ่ล่ะ
เจ้าเป็นผู้ชายอยู่บ่
บ่
บ่เป็นผู้ชายเนาะ
กระเทย
มันเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัย
แม่นจ้ะ
ชื่อเดี๋ยวว่าสิงหานี่พิธานี่
จื้อได้อยู่ไอ้
เออเออ
โอ้กับผู้ดีผู้งามปานนี้เนาะ
ว่าเขาไปอยู่กรุงเทพกรุงไทยมาตัว
นี่
มึงข่อยยังแหล่ปีปีอยู่
โอ้ยเบิ่งผิวพรรณอยู่ด้วยนี่
เออ
แตกต่างจาก
เอาเอาเอาจังสิไอ้ท่านว่า
เอาจังไหน
ทางคุณอ่ะเพิ่นจัดตั้งกระบวนท่าอายไปเปิดงานเหรอเด้
จัดขบวนทาทาให้ไปเปิดการเปิดงานเออเออไปไปไปเดี๋ยวมันสิสวยก่อนฝนก็เอื้อนแน่แล้วล่ะสิงหา
แม่หรอกครับไอ้ ครับไอ้
เออไปไปไปเข้าบัดเดียว นี่เนาะ
ลูกมาก่อนน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ มองแล้วอ่อนซ้อนแม่คนตางอนไอายลงเสน่ห์นำปอนขบวนงามเดเสียงเซิงฮีใจกลอนพญา งานบังไฟล้านบุญสงสารให้อายได้มาจงเปิดเปิงเสียงกลองตีทาสมแล้วละวา ผู้สาวบ้านเพอ